เราจะเน้นที่กลิ่นหอมทำให้เราเสียอาการ ของ Cherlyn นะครับ ชื่อนี้ถูกโฉลก Cherlyn Cherlyn ผมเลือกมา สอง กลิ่นที่ชอบมากเลย คือมันมีหอมแบบมันคือหอมหวานหวานมันคือน้ำหอมเลยอะครับ ผมซื้อมา สอง กลิ่น ชื่อว่า Enchanted Spell นะฮะ กับอีกอันหนึ่ง Sassy Glamour Sassy Glamour เนี่ย มันมาจากน้ำหอมตัวหนึ่งครับ ที่มันเป็น reference ของตัวแบรนด์เขาอะเอาโน้ตมาจากกลิ่นของ Carolina Herrera ที่เป็นตัว Good Girl Good Girl จะเป็นเดี๋ยวรูปขึ้นให้กลิ่นก็จะให้ความหวาน หวานแบบสาวๆลาหน่อยๆนะครับ แล้วก็ผสมกับ floral ก็ดีมากๆ คือผู้หญิงใช้อะผมว่าถ้าผู้ชายได้กลิ่นเนี้ยก็พังไปไม่เป็นเหมือนกัน กับอีกตัวหนึ่งครับที่ชอบเอง ชื่อว่า Enchanted Spell เนี่ยเขามาจากตัวเอ่อ Burberry Brit ที่เป็นขวดตารางตารางนะครับจากบ้าน Burberry Burberry ทำน้ำหอมดีอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้ว เขาจะให้กลิ่นที่มีความหวานน้อยลงมาหน่อย มีความสดชื่นมากขึ้นเหมือน fruity มากกว่าตัวแรกที่พูดถึงไปนะครับตัว Sassy ตัวนี้เนี่ยผมมีความรู้สึกว่ามันยูนิเซ็กซ์มาก list หนึ่งที่บอกว่าน้ำหอมที่ทำให้ผู้ชายเสียอาการเนี่ยก็มีพวกสี Red ต่างๆ The Only One Intense จากบ้าน ดี จี ตัวนี้ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับ มันติดกลิ่นเราไปตลอดทั้งวันทาบ่อย ข้อดีของมันมีหลายอย่างนะครับ มันก็เป็นการเพิ่มความชุ่มชื้นเนาะมีวิตามิน มี เอส พี เอฟ ป้องกันแสงแดดต่างๆ ซึ่งมันมีข้อดีเยอะมากเลยอ่ะคือราคาน้องคนดี แล้วมันพกพาสะดวกดีครับ ไว้ในรถ แล้วก็มาทาแล้วกลิ่นแบบ <gasps> ดีมาก